วิธีล้างขยะโทรศัพท์มือถือ OPPO Reno11 F 5G แตะการตั้งค่ามือถือ แล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุด แตะเกี่ยวกับอุปกรณ์ แตะที่เก็บข้อมูล แตะล้างไฟล์ที่ไม่จำเป็น แล้วมือถือจะค้นหาขยะให้เรานะครับ ค้นหาเสร็จ แตะล้าง ล้างขยะเสร็จเราก็จะได้พื้นที่กลับคืนมาเยอะมหาศาลเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราแตะย้อนกลับ ขั้นตอนต่อไปจะล้างขยะในแอปให้ดูหนึ่งตัวอย่างนะครับ ให้เราแตะแอป เช่นจะล้างขยะ Facebook ให้เราแตะแอป Facebook แตะล้างแคทคือการล้างไฟล์ขยะในแอป Facebook แนะนำให้เราทำทุกแอปเลยนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ